สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องจอย ประนิตรา ชาแนล มื้อนี้เนาะค่ะก็มาทักทาย พูดคุยกันเนาะ บ่ได้มานั่งเว้ากันโดนแล้ว อั่น ช่วงว่าหั้นก็คายาก เย็บหน้ากากอนามัยเนาะ ทั้งทำถวายพระ ทั้งทำขายเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ข่าวโควิดก็ซาซาลงแหน่เนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่ทันได้ยินว่าสิ อั่น ปลด พรกฉุกเฉินยามใดเนาะจ้ะ อั่น ช่วงนี้ก็ว่างว่าง ร้านก็เงียบคัก การทำมาหากินพ่อค้าแม่ขายก็ซบเซาเนาะ จักสิว่าจั่งใด สองปีว่างหั้น สามปีว่างหั้นก็ยังเป็นแค่เศรษฐกิจเนาะจ้ะ แต่ว่า ตกมาปีนี้มันโรคโควิดมันเป็นทั่วโลกเนาะ แล้วมันเป็นอิหยังที่แบบ ถ้าอยากหยุดเชื้อให้มัน อั่น บ่แพร่ระบาดก็คือต้องอยู่บ้าน มันก็เลยทำมาหากินยากเนาะ จักมันมาเป็นหยังเนาะยามจั่งซี้ เมื่อยคัก ช่วงนี้ก็พอได้อยู่นำ YouTube เนาะจ้ะ อั่น ก็เบิ่ง หลักหลักก็เบิ่ง อั่น ทีมงานแพรวพราวแสงทองเนาะค่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ช่วงนี้เพิ่นก็มี อั่น อิหยังล่ะ ซีรีส์ มี อั่น เฮ็ดโควิดเนาะจ้ะ ที่เพิ่นไลฟ์สดพาน้องน้องเฮ็ดช่วงค่ำค่ำซุมื้อ กับวงเพิ่นก็เป็นวงแรกแรกเนาะจ้ะ ที่แบบมาสร้างความสนุก ความเสียงหัวเราะแบบ เออ อย่างน้อยก็ม่วนเดะเนาะ แบบในคอมเมนต์ก็มีแบบว่า ไข่เด้อค่ะ น้ำปั่น อู้ อย่าบังหน้าร้านจั่งซั้นจั่งซี้ แบบสร้างสถานการณ์ว่าคือจั่งเราไปเบิ่งอีหลี เบิ่งไลฟ์สดเพิ่นก็ลืมความทุกข์ความเศร้าไปตั่วล่ะ ความซีเรียสต่างต่างนานา ยอมรับว่าพี่แพรวพราวกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับทุกคนในวงนั่นล่ะค่ะ เพิ่นพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เป็นตัวอย่างที่ดีให้ FC เป็นตัวอย่างที่ดีให้ทุกคนที่เจอปัญหาในตอนนี้เนาะ เป็นตัวอย่างให้คนในวงการเนาะที่แบบบ่ได้ไปรับงาน ปกติช่วงเดือนเมษา เดือน อั่น ช่วงสงกรานต์จะเป็นงานเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ เพิ่นก็ได้บอกเนาะว่า เพิ่นก็ได้มาบอกเนาะว่า เออ เราก็สู้สู้ไป งานที่ดีที่สุดก็คือช่วงนี้ก็คืองาน YouTube งานรีวิวของเพิ่นเนาะ แต่เพิ่นเป็นตัวอย่างที่ดีอีหลีแล้ว ยิ่งเพิ่นเปิดตัวว่าคบกันก็แฮ่งม่วน เพิ่นเฮ็ดคลิปออกมามีแต่คลิปม่วนม่วน ก็ติดตามเพิ่น คือจั่งผู้ใหญ่บ้านจั่งซี้ก็อายุน้อยเนาะ อายุแค่สิบเก้าซาวปีจั่งซี้ก็มีรถดูแลครอบครัว บ่ได้ขอเงินพ่อแม่ใช้มาแต่โดน อ่า เพิ่นมาเผยรายได้เพิ่น เพิ่นมาเผยอาชีพเพิ่นก็รู้สึกว่าอายุส่ำนี้ยังเฮ็ดหยังได้หลายอย่างเนาะจ้ะ ก็อู้แบบเป็นตัวอย่างได้ดีแรง แบบเฮ็ดให้เรามีพลัง มีความฮึดที่อยากเฮ็ดคือเพิ่น เบิ่งวงนี่ก็เพิ่นรักลูกน้อง เพิ่นรักทุกคนดี คือจั่ง อ่า ผู้จัดการยุ้ยจั่งซี้เพิ่นก็ อู้ย หลายหมื่น คนติดตาม หกหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วเนาะ ผึ้งน้อยจั่งซี้ ทุกคนเขาก็มีช่อง YouTube เบิดซุคน พี่แพรวพราวเพิ่นก็บ่ถิ้มลูกน้องอีหลี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จั่งซี้เพิ่นก็ออกมาเปิดเผยเนาะ ออกมาเว้าสู่กันฟังเป็นตัวอย่าง มักอีหลีค่ะ มัก มักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มักพี่แพรวพราว อายุมันเป็นเพียงตัวเลข ยอมรับว่า มัน ถ้าเรารู้จักทำมาหากินมันก็ได้เบิดเนาะ มันบ่จำเป็นต้องว่าต้องไผอายุหลายอายุน้อยกว่า ความรักมันบ่จำกัดที่อายุดอกเนาะ แต่เพิ่นเป็นผู้ที่ทำมาหากินอีหลี เก่ง เก่งแรง แบบจั่งใดก็สิติดตามต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ให้พ้นโควิดไวไว ให้ทุกคนได้ทำมาหากิน ให้วงเพิ่นและทุกคนในประเทศไทยในโลกนี้ได้ทำมาหากินเนาะ จั่งใดก็ FC คือเก่าเด้อจ้ะ อ่า แล้วก็ขอฝากทุกคนกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องจอย ประนิตรา ชาแนล นำเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจ สู้สู้ไปนำกันเนาะจ้ะ FC แพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC ทุกคนเด้อจ้ะในวง